สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยคำถามเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire แฟนพันธุ์แท้นะครับผม ครั้งที่ 10 หรือ 9 นะน่าจะ 10 แล้วมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะได้รับเพชรเป็นสำหรับคนที่อยากหาเงินเติมเพชรนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับใต้คอมเมนต์หรือกดเข้าไปดาวน์โหลดรอเบราว์เซอร์เด้งขึ้นมานะครับผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็ใส่ ID พี่เอาไปทำทุนเติมเกมได้นะ เป็นแอปหาเงินนะครับผมก็เป็นเกมนะฝากไว้ด้วยนะครับผม ร้านค้านะครับผมสำหรับร้านค้านะถามว่าดีไหมดีนะครับผมสำหรับพี่รอบนี้ได้ 74 เลย74 ก็คือลดเยอะมากเลยแล้วพี่ชอบอะไรนี่ครับพี่ชอบพวกกล่องหินผลึกอัปเกรดปืนทั้งหมดเลยนะครับพี่ซื้อหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราขอไปเปิดสุ่มปืนกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเฉลยเนาะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลยมันจะได้ถาวรหรือปืนฟรีพวกนี้อ่ะลองดู 5 กล่องเอ้าเฮ้ยได้เฉยได้เฉยเลยนี่ใครได้มั่งเนี่ย มีคนได้มั่งบ้าโอกาสมันได้น้อยนะครับผมโอ้สกามีแล้วอะ พี่รู้สึกว่าพี่มี skin นี้นะสกาเมื่อกี้เนี่ย ก็เดี๋ยวไปเช็คดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็น่าจะได้แค่อันเดียวแหละถาวรนะครับผมก็บวก stack นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมและสิ่งสำคัญที่พี่บอกว่าชอบเปิดมากเลยก็คือทางด้านของหินผลึกนะครับเพราะว่ามันคุ้มนะกล่องละ13เพชรนะครับผม10กล่อง130ถ้าไปซื้อราคาเต็มก็500นะครับ500เพชรนะโอ้โหดูดิดูดิคุ้มปะล่ะคุ้มปะล่ะดูนี่ลูกซองนะครับลูกซองนะครับปุ้มปุ้มเรียบร้อยโอ้โหอย่างคุ้มบอกเลย คุ้มไหมคุ้มไหมดูโหสกาสกาโอ้โหสกาอย่างคุ้มอะดูดิ7 7 5 3 4โอ้10 10 10 19โอ้โห40กว่าอันนะอันนี้แบบโคตรคุ้มคุ้มแล้วสกานี่คุ้มเลยครับสกามิการาดอนนะครับผมคุ้มเลยพี่บอกเลยคุ้มอ่ะ AK Drago นะครับผมเปิดดิเปิดดิเปิดแป๊บหนึ่ง โอ้โหอืดไปเลยนะครับรู้สึกว่าโอ้โหเกลือแน่เลย ก็ไม่เกลือหรอกก็คือมันกล่องละ13ก็ตกโทเค็นละเพชร2เพชรเองนะครับผม โอ้โหไม่มี10เอามี10อันหนึ่งคุ้มอยู่นะครับผมถ้ามี10ถือว่าคุ้มเลยโอ้ยได้โอ้ยอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมโอ้อัพได้2อันนะน่าจะเป็นทางด้านของ XM8 นะครับผม Guardian นะครับผมอัพไปเลยนี่เวล4ก็โอเคแล้วปลดล็อกสถานะนะครับผมบวกอัตราการยิงหรือ damage พี่ก็ไม่รู้นะและอันที่2ก็เป็นสกาโหหนทางใกล้เข้ามาแล้วครับท่านะครับท่าทางนะครับผมแต่พี่ก็ไม่ได้ทุ่มเพชรขนาดนั้นพี่ก็ไปเรื่อยๆเติมรายเดือนโอ้ระบบใหม่นะครับผม คือยิงตายแล้วก็จะมีฉลามโอ้ได้เอฟเฟกต์ยิงด้วยโอ้โหโคตรสวยโคตรสวยบอกเลยโคตรสวยโคตรสวยเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ร้านค้าแห่งความมืดนะสำหรับคนที่มี ปืนพวกนี้นะครับก็ซื้อนะครับบอกเลยมันลดคุ้มค่ามากเลยก็ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของปืนหน่อยหนทางอีกยาวไกลแค่ไหนเนี่ย มันยาวไกลสงสัยต้องเสียประมาณสัก10,000เพชรซะมั้ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เวล 5 แล้วนะครับผมแล้วก็เวล 6 เวล 7 นะครับผมได้ท่า stack ไม่มี stack นะมีแค่เอฟเฟกต์สังหารเฉยๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็รับตัวละครทีวาไปเรียบร้อยทุกคนใช่ไหมถ้าไม่รับก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะคลิปลงตอนเช้าไม่รับนี่ก็พลาดไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะพูดถึงหินผลึกด้วยผลึกคริสตัลด้วยนะครับว่าได้กันเท่าไหร่สูงสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับรู้หรือไม่นะครับในปีที่ผ่านมาพื้นที่ที่มีบูย่ามากที่สุดก็คือโรงกลั่นนะครับก็คือด่านทะเลทรายนั่นเองก็ประมาณ90ล้านคนนะครับผมประมาณนี้นะสุ่มๆพูดขี้เกียจอ่านเป็นนับตัวเลขเยอะนะครับผมก็ไปเร็วๆเลย วันนี้นะครับในโหมด 4v4 ปัจจุบันราคาที่ถูกต้องของอะไรเอ่ยของปืนพกนะครับก็คือ Desert Eagle นะครับผมก็คือเท่าไหร่นะครับ600 700 800 900 อันนี้คือง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบ Desert นะครับผมก็การเหนียวไปพี่คิดว่านะสำหรับพี่ก็เคยเอาไป Desert อัดตัวโนหนึ่งนะครับผมไม่เคยอัดหัวนะครับผมล้อเล่นก็เล่นไปประมาณนั้นแหละยิงให้ตายก็จบนะครับตอบ800นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมคำถามครั้งที่10ก็เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยน้องๆขอมาพี่จัดให้จนถึงสิ้นเดือนเลยโอ้โหพี่จะเฉลยทุกวันเฉลยทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะครับนี่มันอยู่ตรงนี้นี่สำหรับแคลลี่กับแม็กซิมนะครับมันอยู่ตรงสนามเชียร์สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วมาดูกันสำหรับหินผลึกนะครับผมหินผลึกหินผลึกหินผลึกวันนี้ได้เท่าไหร่กันครับผมโอ้โหเล่นกัน ได้ตาละ25 5มั่งนะครับผมก็สูงสุดนะครับจำกัดต่อ1 ID นะครับได้แค่100ผลึกนะครับผมก็มากดแลกเปลี่ยนตรงนี้ รวมให้มันเป็นเม็ดใหญ่นะครับผมก็ นำไปแลกทางด้านของชุด Diamond Royal ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่เรียบร้อยนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยแต่สำหรับพี่ก็ยังไม่แลกนะครับก็เก็บไว้แลกในอนาคตภายภาคหน้าว่าชุดไหนมันสวยชุดไหนมันสวยนะครับก็ค่อยแลกตอนนั้นนะโอเคประมาณนี้เลยเพราะว่าอย่างกว่าจะสิ้นปีก็น่าจะมีชุดมาอีกเยอะแยะนะครับผมก็ประมาณนี้สวยดีก็สำหรับอันไหนที่มันอยู่ล่างๆเนี่ย สำหรับการแลกก็แลกไว้ก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยต่อไปเราจะพูดถึง 4v4 วันนี้นะครับใครแข่งขันแล้วเป็นไงมั่งครับได้ท่าทางไหมท่าทางสุดเจ๋งก็คือท่าทางแชมเปี้ยนนะครับผมพี่ไปเล่นมานะครับก็ปรากฏว่า แพ้ครับผมแพ้ดันแพ้ตาที่2โอ้โหกำลังมาแบบดีๆเลยอ่ะคือตั้งใจเล่นแล้วนะก็คือแพ้นะครับผมดูดิพี่ฆ่า9ตัวตลอด9 10 8ก็คือเราอ่ะบางทีคนเราคนเดียวมันไม่ไหวมันโดนลุมใช่ไหม ตาที่3ชนะนะครับแต่ตาที่2แพ้นะครับก็ไม่เคยว่าเพื่อนร่วมทีมก็ทำดีที่สุดก็คือจบไปครับแต่แข่งวันที่4ใหม่เดี๋ยววันที่4ถ้าเกิดให้ทำคลิปอีกว่าสอนหาทางด้านของตั๋วสีฟ้ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับว่ามันได้อะไรมั่งนะครับผมสำหรับพี่ชนะ2ครั้งนะครับผมก็นี่แพ้ตาที่2ชนะตาแรกมาก็หูแค่3ตามันแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมถ้าเล่นนะนี่ก็คือทีมที่ไปอยู่มานะครับผมซึ่งมีระดับ1ระดับ2ด้วยก็เข้าใจเขาแหละก็คือแบบ ไม่มีโคโน่นะครับผมก็ เนี่ยก็ถ้าเกิดเราชนะเราจะได้ท่าทางสุด Exclusive เลยนะครับผมซึ่งเป็นแบบท่าทางแชมเปี้ยนนะครับผมซึ่งอยู่30วันไม่ได้ถาวรนะมันก็จับไปจับมานะเดี๋ยวให้ดูนี่จับถ้วยฟึบหายไปหายไปหายไปอยู่ข้างหน้านี่แล้วก็บุยาโอ้โหโคตรเท่บอกเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับเจอกันอีกทีวันที่4นะครับลงทะเบียนวันที่2นะครับกับการแข่งขัน เขาเรียกว่าอะไรนะ 4v4 ชิงถ้วยนะครับหรือชิงแชมป์นั่นเองนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นชุดใหม่ บอกเลยโคตรเท่เท่และโคตรน่ากลัวพี่บอกเลยโคตรน่ากลัวตรงตาโอ้โหลีดใหญ่เลยโอ้โหโซโล่โซโล่โอ้โหโอ้โห อย่างเอาอะดูดิแต่ตามันแดงไปวะไม่ชอบวะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะก็คือ แต่ไอวอลใหม่สวยดีเหมือนโล่อะดูดีดูดี บอกเลยอย่างเอาเซิร์ฟนอกนี่เติมเพชรได้เติมเพชรได้นะครับเซิร์ฟนี้ ไม่ได้นะครับผมต้องไปหมุนเอานะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเช็คปืนนี่เลเวล5แล้วนะครับผมสำหรับปืน EVO ของพี่นะครับผมก็มีหลายกระบอกเลย มีทั้งมังกรมีทั้งฉลามแล้วก็โอ้ไททันมี2กระบอกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยได้เช็คเลยเนี่ย ไททันนะครับสกาไททันนะเอ้าทำไมเอ้า เอ้ย skin 2อันนี้ซ้ำอ๋อที่เปิดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมก็คือมันซ้ำนะดู stack มันแม่นยำกับแม่นยำแล้วก็ damage ก็คือใช้อันที่2อันแรกดีกว่านะครับผมอัน2มันย้อมแมวอะ <laughs> คือทำไมมัน skin เหมือนกันแต่ damage ไม่เหมือนกันมันงงว่ะงงแบบพวก stack มันไม่เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณเนี้ย ก็ได้อะไรมาสำหรับคนที่เปิดได้ถาวรได้ปืนไหนมาก็บอกหน่อยนะครับกล่องไหนกล่องไหนพี่บอกพี่หน่อยนะก็คือโอกาสพี่ไม่เคยเปิดพวกนี้ได้ถาวรนะแต่เมื่อกี้มันได้ถาวรก็เท่ไปเลยนะครับแล้วก็ P40 ครอบบ้าก็เวล4เองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เฉลยคำถามอีกจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่อัพทีวามาเป็นไงครับชุบเพื่อนไวไหมครับโคตรไวบอกเลยชุบปุ๊บต้องเวลสูงด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยลองไปเล่นดูนะครับผมแล้วก็ เจอกันคลิปต่อไปครับกับการเฉลยคำถามกิจกรรม Free Fire ทุก Free Fire นะครับผม